ลูกกันลูกก็ไปเจนเนี่ยตุ้งยำมือ
ไหนยิงไปแล้วไหนยิง
ไม่มีคน
นี่น้ำตานี่
เอามาแล้ว
เป็นเวลาลงแค่จบลูกลูกนายหญิงชอบลูกกระดานะ
นี่ต้องอย่าเพิ่ง
ตาได้ไหมก่อนโมเดล
เอ็มมาอีโนนว่ะ
ที่ร้านถือของขวัญนะ
ไปรถอยู่
ในรถเนี่ย
น้องน้องเน่นปิดตัวนะลูก
ไม่ที่กันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะไปเลย
มีสักอันก่อนไหม
เดี๋ยวนะ
เออไม่รู้นะแป้วน้องตื้อมา
เตรียมบรรดาแล้วกัน
จริงเหรอเดี๋ยวน้องปักจ้ามันกูขโมยไปหมดเลย
จะเป็นมือเดเมกิน
น่ากินนะ
นี่มาเร็ว
ที่รักจุดจุด
เอามาเร็วเร็ว
สำหรับผมสำหรับผมเนี่ยจุดนั้น
เอาเร็วเร็วเกียนเกียน
จุดเร็วเร็วเร็ว
จ้ามันเลย
เอาไปเลย
จ้ามันเดี๋ยวก็ได้
ไอ้เรื่องจ้ามันอ่ะ
ต้องอันใด
จ้องอันปล่อยเมียมึงอย่าป้าไอ้มาเลยจ้องอันใดเนาะ
เร็ว
กันเออมันมันสามารถเลื่อนเวลาได้ไม่ได้
เร็วเร็ว
กูจะนี่ขึ้นแล้วอย่าไป
กลัวเดี๋ยวนี้
อยู่มือสั้น
นั่นเปล่าใจเลยกันนี่
ไม่สั้นเบื่อเป้ามือเลย
ไปเร็วจุดได้ทุกคน
ป้าด้วยลูกอยู่ไหมป้าด้วยลูก
ที่รักถือของขวัญมานะ
อย่าปนลมหายใจดิ
ไม่ลืมวิดีโอได้เลย
อันนี้อันนี้ของน้องอันนี้ของน้องอันนี้อันนี้อันนี้ของน้อง
จะตะบเรียนนะ
ลุงก่อนต้องไงดอกไอ้
อันนี้ของน้องของน้อง
เนียนด้วย
จนได้
ไม่แป้วไม่แป้วไม่เนียน
ช่องเกลืองไปเลยของคนในน่ะเบาอยู่ตื้อนะ
ไปเร็ว
เออตื้อหินใต้ช่องเกลืองไปเลยวิดีโอ
เลยค่ะ
ไปน้องไปคนทุกตายไปตาไปคนน้องยาเต้น
ปีเจนเลยนะ
อันนี้ไปปีปีเนี่ยไปตาเอาวนกันมากค่ะ
ออกไปต่างนี้
เคยปรบมือดังไหมให้โจ้เลย
อ่าขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
เมย์ใต้
แม่บอกว่าตื้อหวานยังไม่ยังพอ
ยับบิด
แม่กำลังจะร้องเพลงนะครับตอนนี้ทุกคน แม่ร้องเพลงน้อยยัง
แม่แม่ลงไปได้
รู้ว่าไปพบกับเพลงร้องให้ฟังว่ามั้ง
ไม่เลย
จ้ะฮะฮะเฮ้ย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 เรามอบเพลงนี้ให้กับแม่ดีกว่าเลย อ้าวดังๆทุกคน Birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday to you ขอให้แม่เกดมีความสุขมากๆนะจ๊ะ
ถูกหวยทุกงวด
ให้ถูกหวยทุกงวด
วันนี้วันนี้สี่สี่
เออ นี่แม่ที่คิดนี่เหรอ
อ่าสี่สี่
แม่แกแหละ ก็ในฐานะลูกสาวคนโตนะคะอยากจะบอกแม่เกดว่าแม่เกดมีทุกอย่างแล้วหลังจากนี้ให้ปล่อยวางกับความทุกข์ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งนั้นแค่มีหน้าที่ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะส่วนเรื่องหาเงินเรื่องเลี้ยงดูปล่อยให้เป็นเรื่องของลูกสาวสองคนนะจ๊ะ
สี่สี่เดี๋ยว
เย้เอาของพี่เดนด้วย
ของบ้านเนี่ย
ของบ้านเนียนของบ้านเนียน ของแดนเซอร์ของแดนเซอร์ เย้ ไปยกยกยกไปไปไป
ตึงป๊อกตึงตึงตึง
บลองบลองบลอง
ตึงตึงตึงได้แล้วได้แล้ว
อ่ะลิลลี่อวยพรแม่ วันนี้ใครรองบล็อกสองพัน
พี่น้อยมานี่เร็ว
มา
มาไว้บอดน้องซื้อเค้กกันเลยมาไว้บอดต้องตัวเต้น
ยังยังยัง
สุขสันต์วันเกิดนะป้าตอง
เรียบร้อยแล้ว
พี่ตองวางยีนนะคะแล้วก็ก็ให้แม่อยู่กับน้องนานๆแล้วก็น้องก็โตตีน้องดื้อ สิ่งที่แม่เคยเตือนแล้วก็น้องดื้อแต่ว่าน้อง น้องดื้อเพื่อเป็นสไตล์เฉย
ดื้อเป็นสไตล์ให้ไม้เรียวในมือสั่นแค่นั้นเอง เออ
ๆไม่ได้แล้วก็เพื่อนที่พี่เจนบอกไว้แม่มีครบทุกอย่างแล้วแล้วก็มีร้านแล้วด้วยแล้วก็แม่อยากกินมา
เดี๋ยวเดี๋ยวร
เออมันจะกินมาแล้วก็ น้องก็คุณทุกอย่างเลยแล้วก็น้องรักแม่นะ น้องรักแม่นะ น้องรักแม่นะ
ำสนใจแต่อยู่จินลงใจอยู่จินออดติน
เดี๋ยวนู่นอยู่จีน
นี่เออฮัลโหล
เอาทำไมยูจินมานี่ล่ะ ไม่ใช่ ออนตินค่ะ
แอม
โลกฉันอยู่นู่นตกใจ
ว่าน้องรักแม่นะ
จ้าไหนกันล่ะน้อง
อยู่จีนกันเลย
อ๋อ จริงเหรอ โอเค โอเคอ่ะพี่ยิวอวยพรก่อน นี่พี่พี่มีของขวัญให้แม่เกดด้วย เอานี่ไงบอกของขวัญให้แม่ก่อน เอาไปเอาลูกแป๊บนึง
เดี๋ยว ครับในนุ่มเลย ขอให้แม่ถูกหวยทุกงวดนะครับ แล้วก็ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนยืน เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกหลานนานๆ
ไอคนนี้อวยพร
อย่านั่งทุกคนอย่านั่งเงียบเงียบเงียบ
ไหนไหนของขวัญเขาอ่ะ ในของขวัญหนู อันนี้ของขวัญหนูนะถ่ายรูปก่อนสิ
โอเค ใครร้องไห้ ใครร้องไห้คะ
โอเคครับกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามดูนะครับหนึ่งสองสาม
ที่ที่อยู่จินร้องไห้เพราะว่าไม่ได้มาไม่มาแต่ว่าตอนนี้คุณเอไม่มาถ่ายรูปเลยนะ
คุณเอคุณเอ
คุณเอ เมาแล้วมั้ย
เมาแล้วเลยกับเกมเด้งมันลิงไปแล้ว
ไอ้ยา
นี่มัน
ขอบคุณค่ะ
เป็นลิปปาเต้
อะไรอะแกะเลยสิ
ในขอเมียแต่งงานดูเผื่อเจอ
อยากเลยโตเราเพียมมากๆขอบคุณนะ
มีอะไรจะพูดไหมอย่าดังอย่าดังรู้ก็รู้
เอาแต่งเลยลองใจใจ
แต่ยุบกันแต่ยุบนะแต่ยุบนะคะ แต่ยุบนะคะ
เสร็จแล้วกล้องนี้นะครับกล้องนี้ครับกล้องนี้ครับ โอเคครับหนึ่งสองสาม โอเค
เก็บได้โดนอีกแล้วนะ อันนี้มายืนเลย
วันนี้นะ
เอาเอาของเรา
ไหนยับเข้าไปยิบก่อน อ่า
เอาหนึ่งสองสาม
นะ อยู่จินค่ะ อยู่จินค่ะ อยู่จินนวลนวลใต้เลย อยู่จินค่ะ นะ เออลำตานะดูกันลำตาเปื่อนะ อีใต้รูป ใต้รูปน้อง ใต้รูปน้อง
ไม่มันมาที่หมาด้วยที่โลก
ไม่เล่า
ได้กับ ขอลูกแต่เราก่อน
นี่ก้าวไป ก้าวไปกันนะนี่ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เสร็จแล้วกล้องนี้นะครับ
หนึ่งสองสาม
เสร็จแล้วกล้องนี้นะครับ
เดี๋ยวได้อยู่ก่อนได้อยู่ก่อน
อะไร
เนี่ยไม่ได้กรองนี่กันเนี่ย
ได้เลยได้เลย
เอาเอ็มได้ดิ กับเอ็มนี่เอามานี่นี่เอามานี่
อามัม
ได้ก็ปีหน่อย
อามัมกาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
แต่ว่าน้องเป็นลิงอ่ะ นาลี่หน้าเหมือนลิงมากค่ะ ใครใครเป็นคนทำ แล้วก็นั่ง
นั่งนั่งนั่ง
พี่เต้นเยอะนะ
เอาหมดไหม
เต้นไปแล้ว
ไปเล่นไปเล่นไปกัน
ไม่หมดไหม เอาเลย ไปแต่งเอาเองเด้อ ไหนพร้อมกับบ๊อบ โอ้
โอเคเสร็จแล้วกล้องนี้นะครับ
เอามองกล้องใหญ่นะ
หนึ่งสองสามดูนะครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ
ไม่ใต้หรอ
เค้กนะแม่
เค้กเลยแม่เค้กแต่งเลย
อ๋ออย่างด้วยนะ
เนนเอ็มเนนเอ็มก้องก้องปีบิวเนนเอ็มเนนเอ็มก้องก้อง
ครับตอนนี้นะครับหนึ่งสองสามครับ